เป็นเครื่องมือนะในการพูดภาษาเขมรครับเครื่องมือนี้เรียกว่าเครื่องมือในการเรียนวิธีพูดภาษาเขมรนะครับ ในภาษาเขมรเขาจะว่าส้มโยบอลส้มโยบอลนี่คือสิบสองวิธีพูดภาษาเขมรสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเพียซาขแมร์เซราะแซรยืง จุมเรียบสัวสมสวากุมผู้บรรนายบองโอนโกนเจ้าติดสันดานเรื่องเนี่ยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการพูดภาษาเขมรกัมพูชา ทางไงนี้ขยมหนมนเนี่ยเนืมนะวิธีนิเยยนะเพียซาขแมร์กัมพูเชียครับตอนนี้ผมสร้างเครื่องมือเสร็จแล้ว ผมก็จะมานำเสนอท่านแล้วก็จะแนบข้างล่างคลิปให้ท่านดาวน์โหลดฟรีนะครับเป็นเครื่องมือนะในการพูดภาษาเขมรนะอันนี้เป็นอาจจะเป็นคนคนแรกนะในประเทศไทยก็ว่าได้นะที่คนคิดวิธีพูดเพราะว่าการสอนพูดนั้นมีอาจารย์ที่สอนพูดภาษาเขมรนี่มากมายแต่ว่าไอ้วิธีนี้นะนะเราเป็นผู้ค้นคิดขึ้นมาโดย apply มาหรือประยุกต์มาจาก สิบสอง วิธีพูดภาษาอังกฤษ twelve way to English speaking นะมาเป็นปีดันดับวิธีนิเยภาษาเขมรปีดันดับวิธีนิเยภาษาเขมรสิบสอง วิธีพูดภาษาเขมรนะครับไอ้โบชัวตัวนี้นะผมได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่จะเรียนพูดภาษาเขมรนี่เรียนรู้ได้สะดวกขึ้น หลังจากผมแนะนำโบรชัวร์นี้แล้วผมก็จะแนะนำวิธีเรียนทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนท่านก็ติดตามไปเรื่อยๆเมื่อจบคลิปปั๊บท่านจะพูดได้ทันทีด้านหน้ามันก็จะมี สิบสอง วิธีพูดนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นคำศัพท์ที่จำเป็นในการพูดภาษาเขมรนะครับครับเครื่องมือนี้เรียกว่าเครื่องมือในการเรียนวิธีพูดภาษาเขมรนะครับปีดันดับวิธีนิเยยภาษาเขมรตรงนี้ก็เป็นภาษาไทยว่า สิบสอง วิธีพูดภาษาเขมรนะเขมรกัมพูชาก็จะพูดว่าปีดันดับวิธีนิเยยภาษาเขมรไอ้สิบสองนี้นะถ้าเราไม่พูดว่าปีดันดับ เราพูดว่า ดับปีหรือดับปีร ก็ได้นะ ดับปีรวิธีนิเยยภาษาเขมร นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายของครูภูมิปัญญาไทยนะแล้วก็มีชื่อชื่อผมซึ่งเป็นครูภูมิปัญญาไทยนะครับ วัลลภ สหุนาฬุ ครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่ห้า ด้านภาษาและวรรณกรรม วงเล็บภาษาเขมร นะตรงนี้จะบอกชื่อศูนย์การเรียนรู้ภาษาถิ่น วงเล็บภาษาเขมรนะแล้วก็มีชื่อครูวัลลภมีเครื่องหมายถูกอยู่ตรงนี้ สิบสองวิธีมีอะไรบ้างนะครับ วิธีที่หนึ่งภาษาไทยเขาเรียกว่าบอกเล่า บอกเล่า ภาษาเขมรทานิเยปรับนะ บอกเล่าก็จะมีหกลักษณะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกในหกลักษณะนี้เราก็จะเรียนไปทีละวิธีวิธีพอจบ วิธีที่หนึ่งแล้วก็วิธีที่สอง ปฏิเสธ นะในภาษาไทยภาษาภาษาเขมรทา ปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธก็คือปฏิเสธนะก็จะมีเหมือนกันในหกลักษณะนะครับ ต่อไปอันที่สิบสองอันที่สิบสองก็คือขอความเห็น นะขอความคิดเห็นนะ ในภาษาเขมรเขาจะว่า ส้มโยบอลส้มโยบอลนี่คือสิบสองวิธีพูดภาษาเขมรแล้วก็จะนำเสนอรายละเอียดให้ท่านนะต่อไปในคลิปต่อๆไปนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ กระผมได้ นำเสนอเครื่องมือในการเรียนพูดภาษาเขมรกัมพูชา ฉะนั้น ท่านสามารถดาวน์โหลดได้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ เพราะว่าที่พูดไปแล้วคือจุดประสงค์ให้คนไทยพูดภาษาเขมรกัมพูชาได้ คนเขมรกัมพูชาก็พูดภาษาไทยได้นะครับ ฉะนั้นในคลิปต่อๆไปก็อยากให้ท่านได้ติดตามนะครับ วิธีการเรียนรู้เมื่อเราทราบแล้วว่ามันมี สิบสอง วิธีนะแต่ละวิธีจะมีขั้นตอนอย่างไร ผมจะนำเสนอในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอให้ท่านนะ กดติดตามนะเพื่อที่จะชมรายการของเรา ต่อไปสวัสดีครับผม